ที่สี่เหลี่ยมที่ไม่เอาคลิกขวาครั้งหนึ่งเลือกจุดอ้างอิงนะครับเพื่อนๆคลิกซ้ายนะมุมขวาด้านบนแล้วไปวาง เราจะทำการยืดตัวนี้ไปนะครับ โดยคลิกไฮไลท์ที่สี่เหลี่ยมแล้วก็ยืดไปตรงๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ครับ โดยหาจุดอ้างอิงนะครับ แล้วกด Enter นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆไปดูทางรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ดูว่าเขาใช้ layer อะไรนะครับ คลิกไปนะครับ เขาใช้ layer Y นะครับ โดยเป็นสีที่ขาวนะครับ ก็คือ white นะครับ Y ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกด Escape ออกนะครับ แล้วมาตรงรูปที่เราทำงานนะครับ แล้วเลือก layer Y พิมพ์ W ไปนะครับ สีก็คือตรงนี้นะครับ เราเลือกไว้ตามเขาเลยนะครับ จากนั้นนะครับมาดูการจัดเรียงตัวรูปตัวอย่างนะครับ ว่าเขาเรียงยังไง เต็มแผ่นนี้เขาจะอยู่เต็มแผ่นมาจากด้านขวามือแล้วไล่ไปจนสุด แล้วเศษเนี่ยของกระเบื้องอ่ะจะมาอยู่ตรงริมซ้ายนะครับเพื่อนๆ โดยเริ่มที่ขอบของหินแกรนิตนะครับ ขอบของตู้เลยนะครับเพื่อนๆ เราก็ทำการวางนะครับ โดยลบรูปเส้น dimension นี้ออกนะครับ คลิกซ้ายเลือกที่ dimension แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar จากนั้นนะครับทำการย้ายคลิกซ้ายเลือกที่รูปที่เราทำพิมพ์ m move space bar ครั้งหนึ่ง หาจุดอ้างอิงก็คือมุมขวาด้านบนนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกด เอฟ แปด นะครับ มาวางรูปที่เราทำงานนะครับ ก็จะอยู่ประมาณจุดตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คลิกเลือกที่รูป เราใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar คลิกซ้ายณจุดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเมื่อได้รูปหนึ่งแล้วก็คลิกทั้งสองรูปแล้วก็เข้าคำสั่ง copy space bar นะครับ ว่าดูว่าเพื่อนเพื่อนๆสามารถที่ใช้คำสั่งได้ไหม ดูที่บรรทัดเข้ามานะครับ จะเกิดคำสั่ง copy specify base point all นะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ คลิกซ้ายณมุมขวาล่าง และคลิกซ้ายจุดร่วมกันนะครับ แล้วก็กด space bar ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ copy ทั้งหมด โดยคลิกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น BLOCK นะครับ และใช้คำสั่ง copy co space bar จุดอ้างอิงจุดเดิมนะครับ มุมขวาล่าง คลิกซ้ายณจุดตรงนี้นะครับ แล้วมาวางตรงจุดนี้ครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วกด escape เป็นการปลดจากการเลือกนะครับ ก็จะเลยมาสองแผ่น คลิกไฮไลท์แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar จากนั้นนะครับ เราจะมาทำการตัดกระเบื้องกันครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเพื่อนๆให้ทำการระเบิดตัวกระเบื้องแผ่นสุดท้ายนะครับ โดยใช้คำสั่ง explode นะครับ พิมพ์ x space bar ครั้งหนึ่ง ที่ตัว crosshair นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกเลือกที่ BLOCK ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วคลิกขวาครั้งหนึ่ง BLOCK ก็จะทำการระเบิดแยกเป็นชิ้นแล้วนะครับเพื่อน จากนั้นนะครับให้ทำการคลิปนะครับ โดยใช้คำสั่งทีมพิมพ์ tr space bar ครั้งหนึ่ง